สวัสดีครับผม ซี เอ็ม ชัยยานะครับ วันนี้พามาชมที่ตำบลหนองบัวนะครับ อำเภอไชยปราการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้ผมจะวิ่งไป ดูที่ตรงที่เราจะขายนะครับ ตอนนี้ผมวิ่งขาเข้าตัวเชียงใหม่นะครับ ก็เป็นถนนทางหลวง หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ เชียงใหม่ฝางนะครับ สี่เลนเลยนะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้ก็จะมี พื้นที่ สามไร่ สามงาน สามสิบ ตารางวานะครับ ต้องการขายอยู่ที่ไร่ละ หนึ่งล้านเก้าแสนบาทนะครับ ไร่ละนะครับ ก็สองข้างทางก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบหมดเลยนะครับผม ธนาคาร ตลาดสด เซเว่นอะไรมีหมดนะครับ ร้านอาหาร ร้านกาแฟนะครับ พื้นที่ที่เราจะไปดูตรงนี้ก็จะห่างจากจุด ตรงนี้ก็ทั้งหมดนะครับที่ผมขับรถอยู่ไม่ประมาณกิโล นะครับ ก็พร้อมหมดทุกอย่างเลยนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่นาทีก็มีธนาคารอะไรโรงเรียนมีครบหมดเลยนะครับ พื้นที่ตรงที่ผมจะพาดูก็ถมที่เรียบร้อยนะครับ ก็พื้นที่สวยนะครับ บรรยากาศดีอยู่ในแหล่งชุมชนนะครับ เหมาะจะทำบ้านพักอยู่อาศัยนะครับ หรือร้านอาหารอะไรก็ทำได้นะครับผม ก็พื้นที่เป็นเอกสารโฉนดคุดแดงนสสี่จอนะครับ ก็อีกแป๊บนึงก็ถึงที่แล้วครับผม ก็ติดตามกันไปยาวๆนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็เลี้ยวมาตรงถึงหน้าที่ถนนหน้าที่นะครับ ก็พื้นที่ด้านขวามือเลยนะครับ มีน้ำนะครับ ติดน้ำยาวตลอดหน้าที่ดินแล้วก็ถนนสาธารณะนะครับ ก็ไฟฟ้าน้ำพร้อมหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ สะดวกสบายนะครับ ก็ห่างทางหลวง หนึ่งศูนย์เจ็ด เชียงใหม่ฝางเพียงประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับ ประมาณร้อยเมตรนะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้เลยนะครับ ก็พื้นที่สวยนะครับ ตรงตึกสีขาวๆเป็นธนาคารนะครับ ธนาคารก็ติดถนนทางหลวง หนึ่งศูนย์เจ็ด เลยนะครับ ก็ ระยะก็ประมาณร้อยเมตรนะครับ ครับ พื้นที่หน้ากว้างเลยนะครับ ก็โค้งไปตามแนวถนนนะครับ เดี๋ยวจะมีผังที่ดินให้รับชมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นถนนสาธารณะอีกหนึ่งเส้นนะครับ สีเหลืองถนนนะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงสีแดงนะครับ น้ำละเหมืองก็ตรงสีฟ้าๆนะครับ ก็พื้นที่ ก็ถมเรียบร้อยทั้งหมดของพื้นที่นะครับ ระดับเดียวกันกับถนนเลยนะครับผมตอนนี้ ก็ตอนนี้ก็พาทุกท่านไปรับชมภาพมุมสูงพร้อมๆกันนะครับ พื้นที่ สาม ไร่ สาม งาน สามสิบ ตารางวานะครับ ต้องการขายยกแปลงไร่ละ หนึ่งล้านเก้าแสนบาทนะครับ ราคาก็ต่อรองเจ้าของได้โดยตรงนะครับ เอกสารเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ นสสี่จนะครับ พร้อมโอนทุกแปลงนะครับ พื้นที่สวยนะครับตรงนี้ ครับผม เดี๋ยวเราจะเห็นรถวิ่งผ่านทางหลวง หนึ่งศูนย์เจ็ด ใกล้ๆเลยนะครับ ด้านหน้าที่เรามองเห็นนะครับ ก็บรรยากาศดีทีเดียวนะครับ แล้วก็พร้อมหมดทุกอย่างนะครับ ที่สิ่งจำเป็นนะครับ ธนาคาร สถานีตำรวจ ร้านค้าตลาดสดมีครบหมดนะครับ ก็อยู่ในแหล่งชุมชนไม่เปลี่ยวเลยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมโทรสอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด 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 ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ไอ ดี ไลน์ ซี เอ็ม แล้วก็สอง สี่ตัวละ ซี เอ็ม นะครับ ฝากทุกท่านติดตามช่องผู้ชายออนทัวร์ที่ดินเชียงใหม่ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ